เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่07วันศุกร์ ที่5 มกราคม 2567อยากหลงอยากลืมแน่เนาะพี่น้อง ก็อยากหลงอยากลืมแน่มันเปลี่ยนพศใหม่ว่าแตะ66อยู่เรื่อย67เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวันพุธก็ออก8 7 3 2ตัวล่างก็คือ38ของปู่07เลขวิ่งรูดนี่2กับ3ส่วน3นี่มาทั้งบนทั้งล่าง ส่วน3นี่มาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องนี่3นี่มาทั้งบนทั้งล่าง ส่วนจับคู่นั่นเป็นตัวกลับพี่น้องเข้าตัวกลับ เข้าตัวกลับนี่ เข้าตัวกลับ เลขบนออก73ของปู่เป็น37เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับ ส่วนเลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่าง ปู่07เอาเข้ามาตามกันต่อ วันศุกร์ ศุกร์ที่5 6 7ลาวพัฒนา ปู่07ปู่07บนล่างวิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด5 5กับ1บนล่างวิ่งรูด5กับ1 ส่วนจับคู่บนล่าง จับคู่บนล่าง 50 40 30 51 41 31 52 42 32 มีเลขกันเลขเบิ้ลนะพี่น้องมีเลขกันเลขเบิ้ล ส่วนเลขกันเลขเบิ้ล 7 7 6 6อันนี้เลขกันเลขเบิ้ล ส่วนเลขวิ่ง ปูให้เน้นที่5เลขวิ่งเน้นที่5 5กับ1เน้นที่5ส่วนตัวเน้นก็คือ50 51 52เน้นอยู่3คู่3หาง อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอนะครับเด้อ แคปหน้าจอครับผมลาวพัฒนา ปู่ ลาวพัฒนาปู่07วันศุกร์ที่5 มกราคม 2567ลาวพัฒนา ปู่07บนล่างวิ่งลูด5กับ1เน้นที่5ส่วนจับคู่ก็มี50 40 30 51 41 31 52 42 32ปูให้ส่วนตัวเน้นตัวเด่นก็คือ50 51 52เน้น3คู่3หาง ส่วนเลขเบิ้ลก็คือ77 66พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งคันบ่มักก็ผ่านได้ กราบขอบพระคุณปู่07ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา มื้อแลง สองทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆแห้งๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม